คนค่อมแห่งนอเทรอดาม ดาร์กสุดของดิสนีย์ ศิลปะสุดขีด บอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่รู้ว่าวันไหน เพราะเมื่อวานก็คืออดีต ว่ากันด้วยประเด็นศาสนาในแอนิเมชันคนค่อมแห่งนอเทรอดาม เคยถูกผู้ปกครองประท้วงว่าไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก เมื่อพูดถึงยุคเรเนซองส์ของดิสนีย์ หลายคนคงนึกถึงแอนิเมชันที่โด่งดังและประสบความสำเร็จในเวทีประกวดรางวัลมากมาย จริงๆ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของแอนิเมชันในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือการที่ดิสนีย์พยายามนำเสนอประเด็นด้านสังคมสอดแทรกลงไปในเนื้อหา ซึ่งหากมองให้ดีจะพบว่าแอนิเมชันสวยงามอย่างโฉมงามกับเจ้าชายอสูรมีประเด็นหนักๆอย่างการถูกขับไล่ออกจากสังคม ไลออนคิงพูดถึงการทรยศหักหลังในครอบครัว
Long live the king.
โพฮาคอนทัสพูดถึงการเหยียดเชื้อชาติ
พวกมันคงไม่ใช่คน
ส่วนมู่หลานก็สร้างข้อถกเถียงเกี่ยวกับสังคมที่ด้อยค่าเพศหญิง แต่มีแอนิเมชันอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งดิสนีย์จะดูใส่ประเด็นอ่อนไหวหลายอย่างลงไปพร้อมกัน ทั้งการใช้อำนาจโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ การปลุกระดมฝูงชน อคติในระบบกฎหมาย ไปจนถึงประเด็นด้านศาสนา การล่วงละเมิดทางเพศ และความสำคัญของประชาชนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับความอยุติธรรมของรัฐ กระทั่งมีกระแสเรียกร้องจากผู้ปกครอง ว่าเรื่องนี้ไม่ควรได้ RATE G General Audience หมายถึงภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ซึ่งเป็นเรทที่เท่ากับเรื่องราวสดใสอบอุ่นหัวใจอย่างเงือกน้อยผจญภัยและซินเดอเรลล่า ประเด็นน่าสนใจในแอนิเมชันคนค่อมแห่งนอเทรอดาม คือการวิพากษ์ศาสนาผ่านตัวละครต่างๆ โดยกล่าวว่าศาสนานั้นสามารถถูกใช้เป็นเครื่องสร้างหรือทำลายคน อยู่ที่ผู้คนนั้นจะตีความเป็นอย่างไร เราเห็นการอ้างเหตุผลด้านศาสนาในตัวละครสองตัวคือผู้พิทักษ์โฟโรตัวร้ายของเรื่อง และนักบวชซึ่งเป็นผู้ดูแลวิหารนอเทรอดาม ผู้พิพากษาโฟโลเดินหน้ากวาดล้างชาวยิปซีโดยอ้างเหตุผลทางศาสนา เขาเป็นต้นเหตุให้แม่ของคนค่อม หรือควาซิโมโด ต้องเสียชีวิต ในขณะที่นักบวชประจำวิหารนอเทรอดาม เป็นผู้ห้ามไม่ให้โฟโลฆ่าควาซิโมโดตอนยังเป็นทารก นักบวชผู้นี้ยังให้ความช่วยเหลือสาวยิปซี เอสมารันดา ในขณะที่โฟโลตามจับกุม โดยเขาได้กล่าวถึงการอ้างสิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ claiming sanctuary ซึ่งเป็นสิทธิ์ของพื้นที่ศาสนาในยุคกลาง สามารถให้ที่คุ้มภัยกับผู้ที่ทางการต้องการตัว การอ้างสิทธิ์ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาจากแนวคิดที่ว่าศาสนาจะสามารถกล่อมเกลาจิตใจ เปลี่ยนให้ผู้คนกระทำผิดกลายเป็นคนดี ดังนั้นจึงมีข้อกำหนดว่าหากผู้กระทำผิดหลบหนีเข้าไปในพื้นที่ศาสนาจะไม่สามารถนำกำลังจับกุมได้ แต่ก็เท่ากับว่าบุคคลนั้นจะถูกจำกัดอิสรภาพอยู่ในวิหารไม่อาจก้าวล้ำออกมาได้ ยกเว้นจะยอมรับโทษในประเทศออกจากดินแดน ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิหารเราจะเห็นภาพประชาชนผู้ร่ำรวย และทรงเกียรติแห่งปารีสสวดอ้อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าเพื่อเกียรติยศและเงินทอง
อยากมั่งอยากมี อยากดีอยากดัง อยากเพียงให้ข้านี้จงลือเรื่องสักดา
ในขณะที่เอสมารันดาซึ่งแม้จะถูกว่ามองเป็นคนนอก แต่กลับสวดภาวนาเพื่อผู้อื่น
ขอพรให้คนจน ท ทุกข์ทนเรื่อยมา ขอเพียงความเมตตา จะหาได้หรือไม่
ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ศาสนาในหลากหลายกรณีสูญเสียความหมายที่แท้จริง กลายเป็นพื้นที่เพื่อตอบสนองความต้องการทางโลกของผู้ที่ศรัทธา ในตอนท้ายของเรื่องเมื่อโฟโรตัดสินใจเผาเอสเมรันดาทั้งเป็น เราเห็นนักบวชประจำวิหารนอเทรอดามปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เขาพยายามห้ามเหตุตรงหน้าและถูกทหารของโฟโรล้อมไว้ แสดงให้เห็นว่าบทบาทของศาสนามีอยู่ในพื้นที่จำกัด และหากผู้มีอำนาจต้องการ อาจจะมีการบิดเบือนศาสนาเพื่อประโยชน์ส่วนตน โฟโรไม่เพียงจ้องทำลายเอสเมรันดาที่ปฏิเสธในตัวเขา แต่ยังคงสั่งให้เผาทำลายวิหารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนา ปรากฏว่าชาวเมืองทนต่อสิ่งนี้ไม่ไหวอีกต่อไป พวกเขาจึงจับอาวุธเข้าสู้ปล่อยชาวยิปซีที่ถูกกักขังและเมื่อเหตุการณ์ทั้งหมดจบลง ประชาชนแห่งปารีสก็ต้อนรับควาซิโมโด คนค่อม ซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเอสเมรันดาจากความตาย ประเด็นสุดท้ายที่แอนิเมชันฝากเอาไว้ คือการลุกขึ้นเพื่อต่อสู้กับอำนาจและความอยุติธรรม เมื่อรวมประเด็นต่างๆเอาไว้ จึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ที่ผู้ปกครองมองว่าเนื้อหาแอนิเมชันเรื่องนี้หนักเกินไป ส่วนเหตุผลว่าทำไมแอนิเมชัน dark dark เรื่องนี้ถึงได้ RATE G หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์สรุปสั้นๆไว้ว่าเพราะกองเซ็นเซอร์ในช่วงทศตวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังไม่ได้มีข้อกำหนดที่เข้มงวดนัก กองเซ็นเซอร์ไม่ท้วงติงเรื่องเนื้อหาขอแค่มีการลด sound effect ในบางฉากให้เบาลง ป้องกันไม่ให้ผู้ชมที่มีอายุน้อยรู้สึกตกใจ และมีการตัดข้อความบางอย่างออกไปจากบทเพลง ถึงอย่างนั้นคนค่อมแห่งนอเทอร์ดามก็ยังเป็นแอนิเมชันสุด dark ที่สุดของดิสนีย์อยู่ดี